ปกติแล้วนะครับเราจะเห็นแคนตาลูปเนี่ยนะครับอยู่แต่ในสลัดประเภท fruit salad หรือสลัดผลไม้นั่นเองนะครับแต่วันนี้ผมจะเอามาทำเป็นสลัดแคนตาลูปกับแตงกวาครับซึ่งเราเลือกใช้แตงกวาญี่ปุ่นนะครับนอกจากนั้นนะครับเราจะปรุงรสง่ายๆแล้วก็ใส่พริกไทยคละสีลงไปครับข้อดีของพริกไทยคละสีก็คือว่าเขาจะมีความเผ็ดที่มีมิตินะครับเพราะว่าบางสีก็จะไม่เผ็ดมากบางสีก็จะเผ็ดมากกว่านะครับนอกจากนั้นก็จะมีกลิ่นหอมที่หลากหลายและแตกต่างกันด้วยครับ ก่อนอื่นเรามาปรุงน้ำสลัดกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ผมใช้น้ำมันรำข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะขูดผิวมะนาวลงไปตามด้วยน้ำมะนาวเล็กน้อยหลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือและก็พริกไทยรวมสีครับคนให้เข้ากันชิมรสตามที่ต้องการครับ หั่นแคนตาลูปให้เป็นชิ้นสวยงามเช่นเดียวกับแตงกวาญี่ปุ่นครับ นำไปเคล้ากับน้ำสลัด ใส่ใบสะระแหน่ลงไป เคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ สลัดสูตรนี้จะอร่อยต้องรับประทานเย็นๆครับ ผมจะนำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลาสองชั่วโมงครับ เวลาที่เราจะรับประทานนะครับถ้าเผื่อเราอยากจะเพิ่มกลิ่นอายแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเราสามารถใส่ เฟตาชีสลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับ เสิร์ฟง่ายๆเลยครับเฟตาชีสนะฮะเราก็ใช้มือบีครับบีเป็นก้อนเล็กๆเป็น crumb นะครับใส่ลงไปครับ ก่อนเสิร์ฟนะครับเราก็โรยด้วยพริกไทยคละสีอีกเล็กน้อยครับ ว้าว นอกจากอร่อยแล้วสีสันก็ยังสวยงามด้วยนะฮะ เวลาที่ผมเสิร์ฟนะครับผมเสิร์ฟกับทัพพีที่มีรูโปร่งแบบนี้นะครับหรือเรียกว่า slot spoon นะครับเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของสลัดง่ายๆเย็นๆสดชื่นครับกับสลัดแคนตาลูปและแตงกวา รับชมแล้วชอบรักกันอยากจะเจอกันบ่อยๆต้อง subscribe นะครับกดแค่ปุ่มนี้ครับง่ายๆครับ